สวัสดีครับ พบกับครัวแลนด์เดอร์แล้วนะครับ วันนี้เสนอเมนู ลาบเนื้อวัวนะครับ แบบเหนือๆนะครับ หรือลาบจิ้นนะครับ ขั้นตอนแรกก็จะมีเนื้อวัวนะครับ แล้วก็เครื่องในนะครับ คันแทนาสะไบนางตับนะครับ แล้วก็เลือดนะครับ แล้วก็เพี้ยนะครับ แล้วก็ดีนะครับ ก็พริกลาบนะครับ ต่อมาก็มาหั่นเนื้อนะครับ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ แล้วก็โรยเกลือลงไปนะครับ แล้วก็ลาบให้ละเอียดนะครับ ตามด้วยเลือดนะครับ เลือดใส่ลงไปในเนื้อวัวนะครับ แล้วก็ลาบให้เลือดกับเนื้อเข้ากันนะครับ ทำให้เนื้อเหนียวนะครับ เนื้อจะไม่ติดมีดนะครับ เวลาลาบละเอียดแล้วนะครับ นี่นะครับ ลาบเสร็จแล้วก็เอามาใส่จานไว้นะครับ ขั้นตอนต่อมาก็จะมาตั้งน้ำนะครับ ตั้งน้ำให้เดือดนะครับ แล้วก็เอาตับสะไบนางคันแทนานะครับ ไปต้มนะครับ ต้มให้น้ำเดือดนะครับ บางคนเขาไม่ต้มก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะต้มนิดนึงนะครับ ต้มเสร็จแล้วก็เอามาหั่นนะครับ หั่นเป็นชิ้นๆพอคำนะครับ แล้วก็หั่นตับนะครับ ตับเราก็จะต้มแบบว่ามีเดียมนะครับ เสร็จแล้วก็จะมาต้มเพี้ยกันนะครับ เอาเพี้ยมาต้มนะครับ ต้มให้เดือดเลยนะครับ แล้วก็พักไว้นะครับ แล้วก็มาหั่นตับต่อนะครับ แล้วก็อันนี้คันแทนานะครับ เครื่องในนี่จะเด็ดมากเลยนะครับ ของลาบนะครับ ถ้าไม่มีลาบ นั้นต้องมีเครื่องในนะครับ ผักก็จะมีต้นหอมผักชี แล้วก็สะระแหน่นะครับ แล้วก็ผักไผ่นะครับ ขาดไม่ได้นะครับ แล้วก็มาปรุงนะครับ ปรุงก็มีเลือด เพี้ยนะครับ ใส่ลงไปในหม้อนะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือพริกลาบนะครับ พริกลาบเหนือนะครับ พริกลาบก็จะมีเครื่องเทศต่างๆนะครับ มะแข่นนะครับ อันนี้เราซื้อสำเร็จมานะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ คนให้ลาบเข้ากัน แล้วก็เอาเนื้อลงไปนะครับ เนื้อที่เรา ลาบ ใส่จานไว้นะครับ คนแล้วก็มาปรุงนะครับ ใส่ผงนัวลงไปนะครับ นิดหน่อยนะครับ ตามความชอบนะครับ ใส่หลายแซ่บหลายนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ มันจะเริ่มเหนียวนะครับ เพราะว่า มีเลือดนะครับ แล้วก็มาหั่น สะระแหน่ ต้นหอมผักชีนะครับ ก็ผักชีใบเลื่อยนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็ตามด้วยเครื่องในนะครับ นี่เราก็ใส่เครื่องในลงไปก่อนนะครับ แล้วก็เอาไว้ โรยหน้านิดหน่อยนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ อันนี้ก็คือ ดีแท้นะครับ อันนี้มันจะลาบขมนะครับ ใส่ดีลงไปนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ คนจนเหนียวเลยนะครับ แล้วก็มาชิมนะครับ ว่า ขาดเค็มนิดหน่อยนะครับ เราก็ใส่เกลือลงไปนะครับ เราจะเน้นเกลือเป็นหลักนะครับ ถ้าใส่น้ำปลาเยอะมันจะคาวนะครับ อันนี้ก็ คนเสร็จแล้วเราก็มาตัก ใส่จานนะครับ เสร็จแล้วก็โรย เครื่องใน ที่เราหั่นไว้ นะครับ แล้วก็ แต่งหน้าด้วยใบสะระแหน่นะครับ แล้วก็ทานกับผักกาดนะครับ กาดหินนะครับ แล้วก็มาลองทานกันได้เลยนะครับ เอาผักกาดมาทานกับลาบนะครับ สุดยอดนะครับ ขมตายไม่เอาเรื่องนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ลาบเหนือนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครัวแลนด์เด้อด้วยนะครับ